สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศฝนปรอยๆพี่น้อง ท้องฟ้า บ่สวยงามเลยค่ะ พามาชมพามาชมบรรยากาศ ฝนปรอยๆบ่ได้ตกจักๆเด้พี่น้อง แต่ดูน่ะ นะ ขาวโพลนไปหมดเลย บรรยากาศที่ทำงานยายปลาเด้อพี่น้องดู พักเบรกค่ะ เลยออกมาทำทำคลิปพี่น้อง ฝนตกค่ะ ฝนตกพรำพรำ ยายปลาก็ยืนอยู่พรำพรำกลางฝนเนี่ย พี่น้อง มาเดี๋ยวจะเดินมาทีแรกฝนบ่ตกที่พี่น้อง ประมาฝนตก ไอ้ยะ ป่ากกเออยืนอยู่ตรงนี้ดีหน่อย บ่โดน มีใบไม้ อีกมุมนึงพี่น้อง ป่ากกอันนี้พี่น้อง ป่ากกที่ทำงาน อากาศมันเย็นแล้วไม่รู้ไม่รู้เป็ดไม่รู้ว่าหงคงหงขาวหายไปไหนหมดพี่น้อง ท้องฟ้ามืดครึ้มฟ้าแต่ฟ้าบ่ร้องเด้อ บ่มืดครึ้มเลยค่ะ อากาศเริ่มเย็นนะคะ ที่ทำงาน ที่ทำงาน นู้นถนนใหญ่ เห็นริบๆ